เทือนที่มีจากเวียดนา
สวัสดีครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาอยู
ม
Asuka Terada from Japan.
่สู่สนาม สุพัชราไสย
อาสึกะเทระดาจากญี่ปุ่น
อีกเช่นเดิมนะครับ กับการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียวันที่สองนะ
Wu Yanni from China.
ครับ
อูยานิจากจีน
สำหรับคลิปนี้เป็น มาดูการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว
Jyoti
ร้อยเมตรหญิงนะครับเนี่ยเห็นรั้วที่ตั้งอยู่ข้างหน้านะครับ
Yaraj of India.
จอร์จียาราจากอินเดีย
ตอนนี้ พิธีกรสนามกำลังประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะเข้าร่วมชิงชัยนะครับ
Masumi Aoki from Japan.
มาซึมิอาโอกิจากญี่ปุ่น
โอ้มีญี่ปุ่นด้วย
Ramraj Nitya from India.
นิตยารามราชจากอินเดีย
And Lai Yu Yui from Hong Kong, China.
และลายยิวจากฮ่องกงไชน่า
From Chinese Taipei, Zhang Boya.
ช่องวิ่งที่หนึ่ง
ครับช่วงนี้ฝน
จางโบหยาจากไชเป
ก็โปรยปลายมานะครับโอ้เราจะ แข่งกลางฝนเลยนะครับ
In lane two, T Mai Tien Hyun from Vietnam.
ช่องวิ่งที่สองเฮือนที่มีจากเวียดนาม
In lane three, Asuka Terada from Japan.
ลูกที่สองเวียดนาม
ช่องวิ่งที่สามอาสึกะเทระดะจากญี่ปุ่น
ลูกที่สาม ญี่ปุ่นครับ
In lane four, number six two three, Wu Yanni from China.
ช่องวิ่งที่สี่อุยานิจากจีน
ลูกที่สี่จีนครับ
In lane six, number seven one four, Masumi Aoki from Japan.
ช่องวิ่งที่ห้า ไจโอจิยาราจิจากอินเดีย
In lane seven,
ลูกที่ห้าอินเดีย
Ramraj Nitya from India.
ช่องวิ่งที่หกมาซึมิอาโอกิจากญี่ปุ่น
อ่า โอ้ลูกหกญี่ปุ่นอีกคนครับ
ช่องวิ่งที่เจ็ดนิตยารามราชจากอินเดีย
And in lane eight, number six four two, Three Lai Yu from Hong Kong, China.
และช่องวิ่งที่แปดลูริวจากฮ่องกงไชน่า
ลูกแปดฮ่องกงโอ้กองเชียร์ดังครับฮ่องกง โอ้โห ปล่อยตัวครั้งแรกฟาวครับ เป็นนักวิ่งจากจีนนะครับที่ฟาวฟาวออกสตาร์ท ครับ เดี๋ยวมาดูการปล่อยตัวใหม่นะครับ ครั้งที่สอง เหลือนักกีฬาอยู่เจ็ดลู่ ปล่อยตัวมาแล้ว
ญี่ปุ่นซัดมาแล้วญี่ปุ่น
โอ้ Japan Japan
อินเดียด้วย
รูป
อินเดียครับญี่ปุ่นอินเดียญี่ปุ่นอินเดีย
ออกโอ้โห สิบสามจุดหนึ่งสองครับ อือหือ ผลออกมาแล้วครับที่หนึ่งอินเดียครับ สิบสามจุดศูนย์เก้า ที่สองญี่ปุ่นที่สามญี่ปุ่นนะครับ สิบสามหนึ่งสาม กับ สิบสามจุดสองหก โอเค นะครับ วิ่งข้ามรั้วร้อยเมตรหญิงชิงรอบชิงชนะเลิศครับ ครับนำบรรยากาศการแข่งขันที่สนามศุภชลาศัยมาฝากท่านผู้ชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อืม